เป็นคำว่าครบแล้วกันครับเพราะว่า
โอ้โห ออเล่าเดอเวอร์ ถ้าเกิดจะสนใจใครจะไม่พูด <laughs> จะไม่ค่อยพูดเป็นห่วงอยู่ห่างๆแอบรักอยู่ห่างๆมากกว่าใช่
อื
อะไรอย่าง
ม
อบอุ่นนะ
นี้
สวัสดีครับชาว You2Play 3 4 The One in Neverland สวัสดีครับพวกเรา NEVONE
สวัสดีครับโยชิเนวันครับ
สวัสดีครับแทนคุณเนฟวันครับ
สวัสดีครับพร้อมในวันครับ
แล้วก็สวัสดีครับตัวในวันครับ
เย้
เธอน่ารักใครก็รู้ มีแต่เธอมันที่ไม่รู้ และทำไมจะต้องแข่งและทำไมจะต้องแบ่งเจ้าของฉันมีแต่เธอ และเธอวัดใจต่อใจ
ก็ชื่อวง NEVONE นะครับมาจากคำว่า The One in Neverland ครับก็คือเหมือนพวกเราเนี่ยจะเป็นไอคอนของปีเตอร์แพนครับซึ่งพวกเรานะครับจะเป็นเด็กที่มีแบบวัยเยาว์ตลอดกาลแล้วก็มีรอยยิ้มตลอดที่จะพร้อมที่จะมอบให้กับทุกคนครับ
ใช่ อ่ะเริ่มจากพี่ก็ได้อ่ะเริ่มจากพี่ก่อนโอเคโอเคหวาน150ครับ
อ่า อืม
เพราะเราเป็นคนแบบเราเป็นคนหวานหวานใช่
ของตะวันแบบว่าเป็นอะไรดี เด็กซนละกันครับเพราะว่าตะวันแบบซนที่สุดในวงแล้วก็ใครอยากแบบว่าวุ่นวายในชีวิตก็เลือกตะวันได้นะครับ
โอเค
อืม ผมคำว่ายิ้มเสน่ห์แล้วกันครับ
เออ
เพราะผมจะมียิ้ม signature ที่ทุกคนจะรู้ครับผม
อ่ะไหนไหน
เธอน่ารักใครก็รู้
นี่ หัว
เก่งมาก อ่ะแทนไป
อะไรไม่ใช่อะไรครับ
เออเป็นคำว่าครบแล้วกันครับเพราะว่า
โอ้โห ออเล่าเดอเวอร์
ไปตอบไม่ถูกละ
ครบครบเคยครบยังไง
ครบก็คือเหมือนแบบว่ามีทั้งหล่อมีทั้งน่ารักครับแล้วก็พร้อมที่จะมอบรอยยิ้มให้กับทุกคนแล้วก็ความตลกสดใสครับ
เออถือว่าจบสวยอยู่
สวยมากจบสวยอยู่
โอเค ใช่ครับโยเป็นพี่โตครับโยอายุ22ครับใช่แทนจะเป็นพี่คนรอง20พร้อมก็19แล้วก็ตะวัน16ครับนี่16ครอบคลุมทุกอย่าง
การกินการนอนเนาะ
ใช่อันนี้อาจจะเป็นพร้อมคนเดียวครับ
อันนี้เหมือนเลี้ยงลูกอะ
อะไรเลี้ยงมากกับมือ
เพราะว่าในฝั่งโยกับแทนจะเลี้ยงตะวันด้วยความแบบ
ลำแข้ง
ลำแข้งหน่อย อย่างเช่นเดินบล็อกเวลาเดินบล็อกผิดอะไรอย่างเงี้ยโยจะเป็นคนที่สมมุติว่าซ้อมในห้องอ่ะเดินบล็อกผิดสองสามรอบแรกเราจะยังยิ้มยิ้มอยู่โอเคเดินผิดเดินผิดเออเอาใหม่นะแต่ถ้ารอบสี่ขึ้นไปโยจะเริ่มเป็นสัญญาณแล้วว่า <laughs> จะด่าแล้วนะ <laughs> คือเราจะด่าแล้วนะถ้ามีรอบห้าก็คือด่าเลย
แต่พี่โยจะต่างกับผมหน่อยคือผมจะเลี้ยงน้องในการแบบ
ใช่
เออพาแบบน้องจะพาแบบไปเติมน้ำด้วยพาไปซื้อข้าวพาไปเข้าห้องน้ำพาไปนู่นไปนี่น้องก็จะลากผมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คนนี้เขาเลี้ยงแบบนุ่มนิ่มใช่
ใช่ เราเน้นความอ่อนโยน
คนสนใจไอ้เต้าไมโครเวฟไหมครับ
เออ
อันนี้ขายให้น้องเลย
พร้อมแล้วที่จะรับเข้าไป if you wanna know ชอบกัน to your heart เต็ม speed แบบไม่ได้โม control ใจดีละเต็มเอาไว้ดีละ
MV นะครับก็พูดถึงแบบพวกเราเนี่ยก็จะรับบทเป็นพนักงานครับผมซึ่งก็เป็นพนักงานขนส่งรอยยิ้มครับที่มีชื่อว่า Smile Cop ครับผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีตำแหน่งที่ต่างกันครับก็พร้อมนะครับก็เป็น Smile Auditor ครับผมเป็นคนตรวจสอบรอยยิ้มก็คือจะคอยสอดส่องครับว่าแต่ละคนเนี่ยแบบ รอยยิ้มเป็นยังไงตรวจสอบให้คะแนนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ของแทนเป็น Chief Smile Service ครับ คือพนักงานบริการขนส่งรอยยิ้ม ก็คือเหมือนจะไปจัดส่งรอยยิ้มให้ถึงที่เลยครับ
อืม
ของตะวันเป็น Smile Collector ครับ ก็คือนักสะสมรอยยิ้มครับ
ใช่ครับของโยเป็น Smile Designer ครับเราเป็นนักออกแบบรอยยิ้มครับ
แล้วก็ใน MV ก็จะเล่าเรื่องถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนไม่มีความสุขครับผมเศร้าซึ่งตอนแรกก็จะขึ้นจอประหลอดที่แบบเป็นประหลอดเหมือนแบบระดับความสุขอะไรเงี้ยครับซึ่งพวกเราแบบพอเห็น่ว่าเอ้ยคนนี้แบบเศร้าแล้วเราก็จะแบบทำหน้าที่ในการแบบกระโจนเข้าไปสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขจนสุดท้ายนางเอกก็มีความสุข
ใช ใช
โดยสุดท้าย่ใช่
ส่วนเนื้อหาของเพลงนะครับ ก็จะแบบพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับว่าเราจะแบบเหมือนดูแลคุณเอง เราจะ provide ทุกอย่างให้คุณให้แบบคุณมีความสุขให้ได้อะไรเงี้ยมันก็จะกลับไปลิงก์กับ MV ด้วย
ใช่ซึ่งผู้หญิงก็แบบในนางเอกเนี่ยก็คือตัวแทนของ Vendy ทุกคนแล้วก็ทุกๆคนที่รับชม MV นี้ครับ
แล้วแต่คนอีกอันเนี้ยใช่แล้วแต่คนอีกอันนี้ถ้าถามเป็นรายบุคคลอะถามพร้อมดูว่าพร้อมจะ
ใช่ให้แต่ละคนแบบ
shortcut ยังไง
พอมแค่รู้สึกว่าแค่เห็นว่าได้รับความรู้สึกว่ามีพร้อมอยู่ใกล้ๆแค่นี้ก็ ขนส่งแล้วนะครับ shortcut แล้ว
เออ
แค่มองตาแค่ยิ้มให้กันก็พอแล้ว
อ่ะแล้วน้องแทนน้องแทนยังไง
อาจจะไปเล่นกับเขาครับให้เขาแบบมีความสุขมากขึ้น
เออ
มีรอยยิ้มมากขึ้น
ก็ดูเป็นแทนดี
ใช่เขาเห็นหน้าเราเขาก็คงยิ้มออกมาแล้ว
อื
ใช
ม่
อ่ะตะวันตะวัน
ของตะวันตอนแบบน่าจะมันเป็นแบบว่าไปนั่งคุยด้วยแล้วก็พูดเรื่องตลกให้เขาแบบมีความสุขครับ
ของเราเราจะเน้นการกระทำดีกว่าครับเพราะว่าเราเป็นคนถ้าเกิดแบบจะสนใจใครจะไม่พูด <laughs> จะไม่ค่อยพูดเป็นห่วงอยู่ห่างๆแอบรักอยู่ห่างๆมากกว่าใช่
อื
อะไร
ม
อบอุ่นนะแอบอบอุ่นนะ
อย่างนี้ แต่ว่าจะแบบจะบ
เป็นคนใส่ใจเนาะ
ใส่ใจ
เออใช่ก็จะบ่งบอกด้วยการกระทำเหมือนที่พวกพี่ทำกับน้องๆไง
เอ
โอ้
ย
อบอุ่นแล้วใช่ไหม
ร้อน
so hot ครับ
ร้อนมาก
so
MV เพลง
ครับ
คือจริงๆมันสนุกมาก มันแบบเหมือนเอาจริงก็ถ่ายเช้าจนเย็นแหละ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออทุกอย่างมันเร็วมาก มันแบบเหมือนพวกเรา enjoy กับการถ่ายรอบนี้ด้วย แบบมันเป็นเพลงเดบิวต์ด้วยแหละตอนนั้น เราก็
ใช่มันก็
ใช
เลยแบบว่าตื่น่เต้นมัน fresh มาก
ตื่นเต้นนิดนึง
แต่ก็ร้อนมาก
ใช
เช่น
แต่พวกเราก็
่
เดียวกัน
คือไม่ร้อน Energy คือ
ใช
จ่ริงๆวันนั้นมันขำมากที่แบบว่าเหมือนแทนกับพี่โยรอในห้องก็ถ่ายรูปเล่นกันแล้วทีนี้ปรากฏว่าเขาบอกว่า เดี๋ยวตะวันรอ20นาทีนะเพราะว่าตะวันแต่งหน้าใหม่แล้วพร้อมก็หายไปด้วย
Hot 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 yeah so right ใครเจอก็ love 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 เขาแทบทุกรายแต่ฉันต้องรักเขาหลงเขาด้วย
เพลงเหตุผลข้อเดียวนะครับก็มันจะเหมือนชื่อเพลงเลยมันก็คือเหตุผลข้อเดียวที่เราชอบในตัวตนของเธอในแบบที่เธอเป็นเธอเป็นเธอแค่คนเดียวอะไรอย่างงี้ใช่เพลงจะเป็นเนื้อหาแบบประมาณการเสริมสร้างความมั่นใจครับให้คนคนที่ได้ฟังให้ Vendy อะไรอย่างเงี้ย
เราตั้งใจทำมาเพื่อแบบเธอน่ารักในแบบของเธออะไรประมาณนั้นครับ
ใช่
มันบางทีแบบคำพูดอาจจะดูดีที่สุดแต่ว่าการกระทำก็ดีเหมือนกันแบบการที่บางทีเราแบบอยู่กับเขาหรือว่าทำค่อยๆทำให้เขารู้ว่าแบบว่าเออเขาก็มีดีในแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแบบจะเป็นไม่จำเป็นต้องแบบไปเปรียบเทียบกับใคร
อืม
ใช
นี่ก็อาจจะเป็นคำที่
ใช่
่
นี่รู้สึกว่าเขาต้องแบบเห็นคุณค่าในข้อดีของตัวเองที่มีอยู่ครับแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าแบบอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็แบบรักในตัวเองมากขึ้น
ดีเหมือนกัน
เอาจริงๆแบบ
พี่เขาน่ารักมาก
น่ารักมากแล้วแบบพวกเราก็เคยแบบติดตาม พี่ฟอนมาก่อนอยู่แล้วครับเพราะว่าแบบพี่ฟอนก็มีผลงานในวงการบันเทิงเยอะแล้วก็แบบเราก็เลยได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับเกี่ยวกับแบบในวงการว่าเอ้ยพี่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีเข้าซีนกับพี่ฟอนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพี่ฟอนก็เป็นคนที่เก่งมากๆแล้วก็มี passion มากๆครับผมแบบเข้าซีนตลอดเลยแต่ก็แบบดูไม่เหนื่อยดูแบบ
ใช่
ไม่อ่อมเลยอ่ะแบบบูทดีมาก
คือพี่ฟอนก็เหมือนเขามี key เหตุผลข้อเดียวเหมือนกันคือว่าตอนนั้นอะตอนที่เข้าซีนใช่ไหมครับคือแทนเห็นหน้าตัวเองในมอนิเตอร์แทนรู้สึกว่ามันแบบหน้าใหญ่นิดนึงแล้วพี่ฟอนก็พูดว่าไม่ใหญ่ไม่เห็นใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบหน้าวีมากอะไรอย่างเงี้ยแทนก็ทำแบบปากจูงอย่างเงี้ย ทำอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็
เออ
น่ารักแบบขำอะคือตอนนั้นก็แบบทำให้แบบสนุกขึ้นมีความสุขขึ้น
ใช่ พอรู้สึกว่าพี่ฟอนเนี่ยขาดแต่ละคนไม่ได้เลยเพราะว่าพี่ฟอนจะได้แบบทั้งออกกำลังกายด้วยคือได้วิ่งกับพี่แทนด้วยแล้วก็แบบได้แบบหายหนาวกับตะวันด้วยแล้วก็แบบเฮ้ยได้เห็นพลังวิเศษของพี่โอด้วยแล้วก็แบบได้ความอบอุ่นจากพร้อมด้วยคือแบบ เราแบบเติมเต็มทุกอย่าง
ขาดกันไม่ได้
เอ
ขาดกันไม่ได
เลย
้
อ
พูดดีปะ
เขาถึงต้องเลือกทุกคนไง
ถูก
ใช
ใช่
่
เธอน่ารักใครก็รู้ มีแต่เธอมั้งที่ไม่รู้ แล้วทำไมเธอต้องแข่งและทำไมเธอต้องแบ่งเจ้าของฉันมีแต่เธอและเธอวัดใจต่อใจ
มีอะไรใหม่ๆให้ดู
ว่า
ใช่มีอะไรใหม่ๆแน่นอนปีนี้อะ
มีอะไรใหม่ๆเยอะแน่นอน
ใช่มีอะไรใหม่
เอาจริงๆแบบทุกคนก็สามารถติดตามคอนเทนต์ได้ที่
อีกเยอะ
briq Official อยู่แล้วครับ แล้วก็จะมีเบื้องหลังน่ารักน่ารักหรือว่าเป็นบล็อก
ใช
ห่รือว่าเป็นคอนเทนต์ต่างๆของพวกเรา
ๆใช่
NEVONE อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ยังไงก็มีคอนเทนต์อื่นๆนอกจาก MV เพลงหรือว่าแบบอะไรให้ติดตามแน่นอนไม่ว่าจะเป็นแบบ อะไรแบบวิดีโอเบื้องหลังหรือว่าแบบ
โมเมนต์น่า
ใช
บรรยากาศ moment อย่างเงี้ย่คือเดี๋ยวเราติดตามได้เลยครับในช่อง
รักน่ารักของพวกเราใช่
Official
เพลงก็แน่นอนครับว่ายังไงในปีนี้ก็คงมีอีก
มีอีก
ใช่ครับ
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ ก็เอาจริงๆแล้วคำว่า NEVONE มาจากคำว่า The One in Neverland ใช่ไหมครับคำว่า When อ่ะมันมาจาก Nev ที่กลับหลัง ก็เลยกลายเป็นคำว่า When แล้วก็เติม D เข้าไปทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า The One in Our Heart ครับมันก็เลยกลายเป็น The One in Neverland แล้วก็ The One in Our Heart Wendy ก็คืออยู่ในใจของพวกเราเป็นเสมือนแบบชิ้นส่วนหนึ่งของพวกเรา
ใช่ ใช่
ไหน
แล้วก็มาอยู่ใน
ใช
ตบคน
Neverland ด้วยกัน
่
ตบคนหน่อยครับ
ก็ถ้าใครอยากสวยใสหล่อเป๊ะตลอดกาลยาววัยตลอดกาลก็มาเป็นอยู่ใน Neverland เป็น Wendy กับพวกเรานะครับ เย้
ก็ทุกคนนะครับสามารถรับชมมิวสิกวิดีโอเพลงเหตุผลข้อเดียว I Me นะครับ ได้ที่ YouTube RS Music Thailand แล้วก็ BRIQ Official ครับ แล้วก็ฟังเพลงได้ทุก streaming platform เลยครับ
ครับผมนอกจากนี้นะครับก็สามารถติดตามคอนเทนต์อื่นๆได้ของพวกเรานะครับที่ NEVONE Official แล้วก็ BRIQ Official ครับแล้วก็สามารถเล่นแผ่นเสียงเหตุผลข้อเดียวพร้อมติด Hashtag เหตุผลข้อเดียว Challenge ด้วยนะครับ
เย้ IG TikTok นะครับโยโย่ยังนะครับ slash นะครับ yoyoyoung slash ครับ แล้วก็ X ก็โยโย่ยังเหมือนกันครับ <laughs> ก็คือ 3 แพลตฟอร์มชื่อเดียวกันหมดเลยครับ ใช่
แล้วก็ของตะวันนะครับ ตะวันภูริครับ TAWANPHURI ครับผมทุกช่องทางเลยครับ
ครับผมของพร้อมนะครับ prom.kcy พร้อม .kcy ทุกช่องทางเลยครับ
ของแทนนะครับ TTHANKHUN ทุกช่องทางเลยครับ แต่ว่าจะมี X ที่มี N เพิ่มอีก 2 ตัว
เธอน่ารักใครก็รู้ มีแต่เธอมันที่ไม่รู้ และทำไมเธอต้องแข่ง และทำไมเธอต้องแบ่งเจ้าของฉันมีแต่เธอ และเธอวัดใจต่อใจ เธอไม่เคยแพ้เขาหรือใคร ไม่ว่าใครจะเล่นใหญ่ ไม่ว่าใครจะคิดไง เหตุผลข้อเดียวสุดท้ายฉันชอบเธอ ที่มันไม่ใช่เขาก็เขาไม่ใช่เธอ ต่อให้มีสิบเธอ แต่ว่าฉันชอบเธอคนเดียว